But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares.
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนนะคะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่เมียฝรั่งเยอรมัน Wilaimax Channel เนาะค่ะพี่น้องเนาะเช้านี้ก็เป็นเช้าเช้าอีกวันหนึ่งนะคะ ที่เด็กหญิงหยองเนาะค่ะหรือว่าเด็กหญิงวิไลนะคะ <laughs> เด็กโขงค่ะพี่น้องคะเด็กโขงเดินทางไปโรงเรียนเนาะค่ะคลิปที่แล้วก็เป็นการเดินทางกลับมาจากโรงเรียนเนาะพี่น้องคะคลิปที่แล้ววิไลเดินทางมาจากโรงเรียนกลางทางคุยคุยกับพี่น้องปองไปจังได้พอไงจังออกมาปากซอยมาซองเบิงวิไลความเป็นห่วงเนาะเช้านี้วิไลก็เดินทางด้วยรถเมล์อีกครั้งค่ะพี่น้องค่ะก็เป็นการเรียนรู้ชีวิตเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะเรียนรู้ชีวิตในต่างแดนว่าการใช้ชีวิตการเดินทางไปจังใดมาจังใดคือวิไลเว้าคือวิไลบอกให้ฟังล่ะค่ะพี่น้องว่าตั้งแต่รู้จักกับพ่อใหญ่มาก็อยู่นำกันมาเที่ยวไปเที่ยวมาเยอรมันบ่เคยเดินทางไปไสมาไสโดยลำพังหรือว่าบ่เคยไปไสมาไสโดยผู้เดียวเนาะค่ะสิไปไสมาไสกับพ่อใหญ่ไปส่งแล้วก็ไปนำกันซะส่วนมากค่ะพี่น้องค่ะ
พี่น้องคะ <laughs> เช้านี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เป็นตอนเช้าที่ วิไลเดินทางมาเองเนาะเมื่อวานนี้ก็เป็นครั้งแรก ที่เป็นเที่ยวแรกที่เป็นเที่ยวขากลับ เพราะว่า วิไลบ่ฮู้วิไลก็เลยต้องให้พ่อใหญ่บอกซะก่อนว่าเส้นทางกลับพ่อใหญ่บ่ได้ขี่มาบอกแต่ว่า ตอนขับรถมาพ่อใหญ่สิสอนพ่อใหญ่สิบอกว่าขี่ตรงนี้ไปตรงนี้ไปตรงนั้นมาขึ้นหมองนี้แล้วก็ไปตรงนี้ <laughs> บาดนี้เช้านี้วิไลก็มาเองเป็นอะไรที่โชคดี Morgen วันนี้ พี่น้องคะเดินเข้ามา ในซอยโรงเรียนแล้วต้นแอปเปิล ต้นแอปเปิลดอกแอปเปิลเนาะพี่น้องคะ เมืองนอกเขาสิดีจังซี่ล่ะพี่น้องคะบ่ว่าหน้าหนาวหรือว่าหยังพี่น้องเห็นบ่นั่นเห็นกรงนกบ่เขาสิมีตลอดเลยมีสุกเฮียนสุกบ้านที่จะแบบเฮ็ดให้นกอยู่เนาะ อ่ะวิไลต้องออกบ้าน ประมาณ7 โมง7 โมง 52 นาที วิไลต้องออกบ้านมานั่งรอเวลา7 โมงอ่ะ40อีก10 นาที10 นาทีก็ออกมาถึงหมองที่นั่งรถเมล์ก็มานั่งถ่ารถเมล์แป๊บหนึ่งแล้วก็ รถเมล์บ้านเขาตรงเวลาเป๊ะๆคือพ่อใหญ่บอกว่า พ่อใหญ่บอกว่าจังไดก็ sieben Uhr 52 แล้วก็วิไลก็ออกมา7 โมง 30 40วิไลออกมา7 โมง 40แต่ว่ารถมานี่7 โมง 52 นาทีตรงเวลาเป๊ะๆเราก็นั่งมาโรงเรียนนี่แป๊บเดียว นี่แหละค่ะพี่น้องคะนั่นคือ ด้านหลังของโรงเรียน โรงเรียนแบบสิเป็นแบบหลายหลายสิ่งหลายอย่างเป็นมีการสอนเรื่องช่างเรื่องหยังแนงสีนะพี่น้องคะเป็นการ เรื่องการเรียนการสั่งการทุกสิ่งทุกอย่างทุกแนวเนาะค่ะมันเป็น Akademie รวมทุกอย่างก็คือวิชาชีพนะค่ะพี่น้องคะความหมายก็เป็นแบบ สอนวิชาชีพเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะวิไลเดินมาซอยด้านหลังถนนว่าได้เดินตรงถนนใหญ่เดินมานำซอย ที่แรกว่าสิมาซื้อเบเกอรี่กินเลยบ่กิน <laughs> กินหมากแอปเปิลเราไปหน่วยหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะ นี่คือโรงเรียนที่วิไลเรียนเนาะคะเนาะเป็น Akademie ข้างเทิงก็จะเป็น มีคือว่าล่ะค่ะเท่าที่วิไลถามพ่อใหญ่เนาะค่ะเนาะว่าอันนี้มันแปลว่าหยัง Akademie แปลว่าหยังมันก็ เป็นสอนทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าการเรียนไม่ว่าการ ทุกแนวเนาะค่ะ เอาถึงโรงเรียนแล้วเนาะค่ะเนาะวิไลก็บ่อยากถ่ายหลายอีกอย่างหนึ่งกะเดี๋ยวมันสิเจอคนนั่งนั่นเห็นเพื่อน <laughs> ในห้องนั่งหันแล้วอีกสองสามคน เอาจังไปพ้อกันอยี่เฮียนค่ะพี่น้องค่ะ
ก่อนจะเข้าห้องเรียนวิไลก็ถ่ายให้มาเบิ่งพี่น้องคะนี่แหละค่ะ วิไลเคยได้ยินเพื่อนๆพี่ๆหรือว่าเพื่อนๆใน YouTube เพิ่นเก็บสะเดาเนาะค่ะพี่น้องคะวิไลก็อยากฮู้คือกันว่าอันนี้มันเป็นยอดสะเดาที่กินได้บ่พี่น้องคะวิไลอยากลองอยากลองอยากลองเก็บมากินแต่ว่าก็ยังย้านอยู่ค่ะ เพราะว่าเห็นมันอยู่หน้าโรงเรียนนี่แหละค่ะพี่น้อง
So, fahren wir mit dem Motorrad nach Hause.
โอเค
Was?
พอแต่เลิกโรงเรียนเดินออกจากโรงเรียนมาก็แปลกใจ เอ้าพ่อใหญ่มายืนถ่าอยู่อันข้างถนนพี่น้องคะเพราะว่าพ่อใหญ่เราลองซ่อมมอไซค์เบิ่งเนาะค่ะเนาะเราลองซ่อมมอไซค์อีเฒ่าเบิ่งว่ามันสิขี่ได้บ่เอาเพิ่นซ่อมได้ค่ะพี่น้องคะเพิ่นดีใจเพิ่นแต่ว่าเพิ่นบ่โทรบอกวิไลว่าเพิ่นสิไปรับเนาะค่ะเนาะเพิ่นไปถ่ายืนถ่าอยู่ทางหน้าเลยเพิ่นกะว่า เวลาโรงเรียนเลิกเท่านี้เท่านี้เลย เวลาเท่าใดเพิ่นกะว่านั่นเพิ่นก็มาถ่าเลย เพราะว่าอยู่เมืองนอกเขาเจ้าเฮ็ดตรงเวลาเป๊ะๆค่ะพี่น้องค่ะเวลาเขาเจ้าตรงเป็นการดีที่อย่างหนึ่งก็คือว่ารถบ่อยู่เนาะค่ะเนาะพี่น้องรถใหญ่บ่อยู่ก็เลยได้อาศัยว่าเอารถน้อยนี่ละว่าซั่นเพิ่นก็เลยไปรับวิไลแต่ขอบอกเด้อค่ะสำหรับพ่อใหญ่พี่น้องค่ะสำหรับพ่อใหญ่ เพิ่นสิมักการไปรับไปส่งมากกว่า เพราะว่าเพิ่นว่าขึ้นรถเมล์นี่ แล้วเพิ่นซื้อตั๋วให้วิไลนี่เป็นการซื้อตั๋วเที่ยวไปเที่ยวมา เพิ่นว่าค่าตั๋วกับค่าน้ำมัน เพิ่นว่าน้ำมันดีกว่าเนาะค่ะ ถ้าเฮาไปเสียค่าตั๋วรถเมล์ไปมา เพิ่นว่าสำหรับพ่อใหญ่เพิ่นมักที่จะไปส่ง เพิ่นบ่อยากจะซื้อตั๋วให้ไปมา เพิ่นว่ามันแพงค่ะพี่น้องคะ อันนี้วิไลก็บ่รู้ วิไลก็บ่ทราบเนาะค่ะเนาะ วิไลมาถึงบ้านกะ วิไลสั่งพ่อใหญ่ว่า ห้ามรดต้นไม้ ห้ามรดผักข่อย เพราะว่ายามพ่อใหญ่ลาวรดแล้วลาวสิฉีดน้ำแฮงล่ะพี่น้องคะ แล้วต้นไม้หรือว่าต้นผักมันต้นน้อยๆ มันอ่อน มันก็สิอันล้มระเนระนาด เพิ่นบ่ค่อยฉีดเบาๆ เพิ่นฉีดแบบแฮงๆ เนาะค่ะพี่น้องคะ รดน้ำต้นไม้เรียบร้อยแล้วค่ะ ชีวิตประจำวันของวิไลก็คือว่ากลับมาจากโรงเรียนค่ะพี่น้องคะ ก็กินข้าวกินน้ำเนาะ แต่ทุกมื้อของวิไลบ่แม่นกินข้าวดอกค่ะพี่น้องคะ ถ้าบ่ตำบักหุ่งก็นี่ล่ะค่ะ วันนี้ทำยำวุ้นเส้นค่ะพี่น้องคะ เฮ็ดยำวุ้นเส้นเนาะค่ะเนาะ เส้นที่ให้เบิ่งนั่นเป็นเส้นที่เหลือจากครั้งที่แล้วเนาะค่ะ วุ้นเส้นต้นสนที่เอามาเนี่ยยังบ่กินดอกค่ะ เพราะว่าจะกินของเก่าให้มันหมดก่อนเนาะค่ะ ของเก่ามันอยู่เหลือถุงหนึ่ง มันยังเหลือถุงหนึ่ง วิไลก็เลยต้องเอาของเก่ามากินก่อน นี่ล่ะค่ะ เหลือถุงหนึ่ง แต่ว่ากินใกล้สิหมดแล้ว <laughs> พี่น้องคะ ขนมเส้นก็เหลือเด้ค่ะ ขนมเส้นก็เหลืออยู่สามถุงพุ้นค่ะ เพราะว่ากินบ่ค่อยกิน จั่งใดล่ะพี่น้องคะ มันแพงขึ้นกว่าเก่าเนาะ ของแต่ละอย่างซุมื้อนี้ แต่กี้มันแค่บ่กี่อ๋อย เดี๋ยวนี้มันแพงขึ้นหลายค่ะพี่น้อง กินแบบบ่ได้สนใจพ่อใหญ่เลยว่าพ่อใหญ่สิเฮ็ดหยัง <laughs> พ่อใหญ่เฮ็ดธุระอยู่ข้างนอกค่ะพี่น้องคะ พ่อใหญ่ซ่อมรถซ่อมลาของลาวอยู่ข้างนอก เช็คเบิ่งไฟอีกเทื่อเนาะค่ะเนาะ เช็คเบิ่งนั่นเช็คเบิ่งนี่ วิไลก็นั่งกินของวิไลเป็นเรื่องปกติของวิไลนะคะ ชีวิตประจำวันของวิไล หลังจากกินเสร็จเรียบร้อยพี่น้องคะ ก็ได้เวลาเนาะค่ะเนาะ พ่อใหญ่เพิ่นสิปลูกต้นไม้ พ่อวิไลก็เลยว่า เออ เดี๋ยวฉันไปซอย พี่น้องคะ บ่ได้ให้วิไลซอยดอกค่ะ เพราะว่าหยัง ลาวเป็นของลาวจั่งซี้ ถ้าลาวปลูกปุ๊บ ลาวสิแบบว่าเฮ็ดของลาวเอง ลาวบ่ให้ยุ่ง ลาวบ่ให้เกี่ยวนะคะพี่น้องคะ เพิ่นก็เลยเว้าออกว่า ฝั่งของเธอน่ะ เธอปลูกแล้ว เธอห้ามบ่ให้ฉันยุ่ง ขนาดฉันสิหดผักให้เธอ เธอก็บ่ให้ฉันยุ่ง ลาวว่า ฝั่งของเธอน่ะ เธอยังบ่ให้ฉันยุ่ง ขนาดฉันสิรดผักให้เธอ เธอยังบ่ให้ฉันรด เธอบ่ต้องมายุ่งของฉัน เดี๋ยวฉันปลูกเองนะคะพี่น้องคะ วิไลก็ได้แค่นั่งเบิ่งเนาะค่ะ ต้นอันนี้ชื่อแบบว่า ดอกอันนี้ยามเข้าหน้าหนาวพ่อใหญ่ลาวก็สิถอนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พ่อใหญ่ลาวก็สิถอนนี่ค่ะ ยอดมันขึ้น เห็นบ่ค่ะพี่น้องค่ะ มันขึ้นเป็นยอดเป็นยอด พ่อใหญ่ลาวถอนลาวก็เก็บเอาไปไว้ที่ห้องใต้ดินเนาะค่ะ ถึงเวลาหน้าจั่งซี้นี่ค่ะ ดอกมันเป็นดอกจั่งซี้พี่น้องค่ะ วิไลเคยทำคลิปออกมาหลายๆอยู่ ดอกมันออกงามค่ะ ดอกเล็กดอกใหญ่ดอกน้อย นี่คือส่วนตรงนี้สำหรับดอกไม้ชนิดนี้นั่นแหละค่ะ ถามเบิ่งพี่น้องค่ะ เก้าอี้เอามานั่งลาวก็นั่งบ่ได้ <laughs> ให้หัวเราะซะเถาะ บางเทื่อขนาดลาวถอนหญ้าลาวนอนถอนเลยค่ะ นี่ขนาดปลูกดอกไม้ลาวก็นอนปลูก อันนี้เพิ่นไล่วิไลหนีเด้อค่ะ วิไลหังหน้าด้านบ่หนีค่ะ เพิ่นว่าหนีหนีหนี อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งวุ่นวายกับดอกไม้ฉัน ว่าซั่นว่า ก็ยุ่งลาวอยู่หั่นล่ะ ลาวไล่หนีค่ะพี่น้องค่ะ เฮาอยากหยิบ เฮาอยากจับ เฮาอยากซอย แต่ลาวบ่ให้ซอยเนาะค่ะ ลาวก็บอกว่าเขตแดนไผ <laughs> เขตแดนมัน นี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ หม่องมุมของเหล็กตรงนี้ล่ะค่ะ สุดเขตแดนไปทางหน้าบ้านน่ะ เป็นแดนดอกไม้ของพ่อใหญ่ค่ะพี่น้อง จากมุมเสาตรงนี้ไปหาตรงหม่องผักที่ทางแปลงผักที่วิไลปลูกนั่น เป็นสวนของวิไลปลูกผักเนาะค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้องคะ วิไลเว้าอีหยัง วิไลหยิบอีหยัง ลาวก็ยกถังหนี ยกออกหนี บ่ให้วิไลไปยุ่ง บ่ให้วิไลไปเกี่ยว ลาวสิปลูกของลาวเอง ลาวสิเฮ็ดของลาวเอง สุดท้ายวิไลก็เลยปล่อยลาวเฮ็ดไปค่ะพี่น้องค่ะ ให้ลาวเฮ็ดเอง ให้ลาวอันนั้นเอง บ่ไปยุ่งกับลาวเนาะค่ะ ปล่อยลาวเฮ็ดงานไปของลาว ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้วิไล คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา พ้อกันใหม่ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ รักนะจุ๊บจุ๊บค่ะ